ตัวนี้จะเป็นหอมบั่วเลยนะพี่น้อง อันนี้ก็คือลงเพิ่ม ส่วนตัวนี้จะเป็นหอมขาวที่เพิ่นลงหัว อันนี้ก็คือจะเป็นหอมบั่วเลย เวลาเราปลูกเราจะเด็ดใบออกเบิดเลยพี่น้อง ก็คือให้เหลือตั้งแต่ตรงปลาย ยอดตรงปลายเพิ่น เพิ่นก็จะตั้งโตได้ไว อันนี้ก็เพิ่งปลูกเมื่อวานนี้เด้ค่ะ ตัวนี้ก็ปลูกเมื่อวานนี้พี่น้อง ถ้าเกิดว่าเพิ่นเป็นดอกจั่งซี้ให้เราเด็ดออกเลยพี่น้องนี่ดอกแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยค่ะ เด็ดออก เด็ดออก ออกหมดเลย แล้วก็เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ เพิ่นก็จะตั้งโต อันนั้นก็จะหมู่ที่เพิ่นใหญ่แล้วอันนั้นก็คือปลูกปลูกใส่ถุงพี่น้อง ถุงดำเพราะว่าตะกร้ามันบ่พอ เดี๋ยวจะปลูกใส่ถุงดำก่อนเดี๋ยวพอมีเงินก็จั่งค่อยสิไปซื้อตะกร้า อันนี้ก็ลงเพิ่มได้ ได้เติบหนึ่งอยู่พี่น้องก็ว่ากะว่าจะปลูกให้มันเต็ม เต็มบริเวณนี่แหละที่เราล้อมไว้นี่พี่น้อง ก็ประมาณงานหนึ่ง หอมที่อยู่อยู่ลงแปลงอันนั้นก็จะเป็นพวกหอมที่เพิ่นลงหัวพี่น้องจะเป็นหอมขาว หอมขาวนี่ก็แตกกอดีเด้พี่น้อง เนี่ยค่ะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้เพิ่นเพิ่นค่อนข้างจะใส่ใส่ไอ้พื้นที่นะคะ ในการแตก แตกกอหรือว่าลงหัวเนาะพี่น้องถ้าเราปลูกใส่ใส่ถุงแล้วเราใส่ต้นหลายๆจั่งซี้พี่น้อง หัวเพิ่นอาจจะบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด อันนี้ก็ทดลองปลูกใส่ใส่ถุง จริงๆแล้วปลูกจักต้นหนึ่งหรือว่าสองต้นนี่กำลังดีเด้พี่น้อง แต่ว่าถุงอันนี้ก็คือจะเป็นถุงห้าห้าคูณสิบพี่น้อง ก็คือจะปลูกเป็นเป็นกอเดียวเป็นต้นเดียวไปเลย ให้เพิ่นแตกกอแบบใหญ่เลยนะคะพี่น้อง